โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง ตำบลหนองหัวฟาน อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต ห้า ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จัดการศึกษาแบ่งเป็นสองระดับได้แก่ การจัดการศึกษาก่อนประถมศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ คือ มุ่งพัฒนาจัดการศึกษายึดหลักธรรมาภิบาล ใช้โรงเรียนเป็นฐาน ปฏิบัติงานด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ทางโรงเรียนได้ทำการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและในชุมชน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีศักยภาพอย่างแท้จริง
คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ คือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ คือ ยิ้มสวย ไหว้งาม พูดจาไพเราะ
สีประจำโรงเรียน คือ ม่วง ขาว
บริหารงานโดยนายเอกภพ บำรุงกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูเมือง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนมะเกลือ จำนวนครูและบุคลากรมีทั้งสิ้น เจ็ด คน โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือสนับสนุน ส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านกีฬา การแข่งขันทักษะด้านวิชาการ จึงสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทั้งในระดับศูนย์และระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านโนนมะเกลือได้ทำการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อเน้นให้ผู้เรียนให้พร้อมเรื่องทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย มีคุณธรรม จริยธรรม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป